ละพันว่าตกมา 2005 โลกาสิไหววาง พี่น้องเอ๋ย โอ้ยควรรักษาเอาไว้ ฮีตนี้ฮีของ ฮีต12ของ14ว่านั้นพุทธเจ้าเป็น ตาใส พุทธศาสนิกชน ได้ลังมาในวันนี้ และสวัสดีใจล้น สนามบนเอ๋ย คนเนียน กำสลา ว่าฟังนั้น สลา การปริญอยู่ฟังนั้นคน เขาว่าลังหง ผู้คนหลายมากล้นได้ลอยลังเข้ามา ที่วัดวังน้ำเย็น ได้ลัง น้องพร ขอฉันมูลสมัยห่วงมิสหายบ่าวสาว พร้อมกับสุง แม่ป่า เฮีย ท่านว่าพอลุง ตากับใจมานั้นก็มา ห่วง นกกุศล พลาจินยิน ที่ทรงสู่ ละเด้อทาน พระอารามแห่งนี้เป็นวัดที่ ยิ่งใหญ่ สถานไหลมา ล้น กำมล เปิ่มได้ลังมา ขอ เชิญชวน มิตรสหายญาติพี่น้อง ให้หลั่งไหลเข้ามา มองที่วัดนา เจ้าภาพใหญ่ทุกทั่วทิศสารทาง ขอเชิญมา ที่วัดป่า วังน้ำเย็น และ ขอเชิญชวนเด้อท่าน ให้มาเด้อ ให้มาแม่ ตาอ่อนซ้อนหนอแถวแถวนา ทุกคนเขา แม่นหลังห้องเด้อ โอ้ยนา โอ้ยนอ ลันนา เป็นตาอ่อนซ้อนวัดวาอาราม
เป็นตาอ่อนซ้อนหลาย
เนาะ ใหญ่แฮง งามแฮงนะคะ พี่น้องเฮากะกำลังสายทานน้ำใจ
ครับผม
มื้อนี้วันหยุดพร้อม
มื้อนี้วันหยุด วันอาทิตย์ วันแห่งครอบครัว
แม่น
วันแห่งความสุข วันอาทิตย์ที่ 29 นะครับผม 2565 นี่ล่ะหมอลำสาวเยาวภาเอ้ย เพิ่นหากว่า คนเฮานี่ตั้งใจตั้งจิตหลายความคิดมีแต่แนวอยากได้
ค่ะ
หาลางคนก็คิดไว้เป็นเจ้าใหญ่นายโต หาลางคนก็คิดโสเล่นไฮโลโบกไพ่ หาลางคนก็พันนั่งไห้คิดนำหนี้ ธ.ก.ส. จักสิหาไสน้อส่งเทิงดอกเทิงต้น
แม่น
หาลางคนก็หลบหนีมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ หนีรายวันนำไล่แล่นหลบบุญหลบพีหนีหนี้อยู่สู่วัน
หนีสู่มื้อ
หาลางคนก็คิดฝันไว้มีบ้านใหญ่หลังสวย คิดอยากเป็นคนรวยมีรถมีบ้าน
ค่ะ
นอนฝันหวานตอนสิแจ้งเห็นเลขตัวแดงๆ พากันทุ่มบักใหญ่
ทุ่ม
เลขออกมาฮอดบ่ไกลได้กอดเข่านั่งไห้หัวใจเศร้าย้านบ่ยืน
แต่บ่ถืกซ้ำ
ทุกวันคืนคิดยากนำตั้งแต่เงินคำพี่น้องเอ้ย แม่นสิทำฉันใดจังสิมีเงินล้น จักสิทำงานการใดจังสิมีเงินล้น หาลางคนก็คิดหาปล้นเป็นโจรใจใหญ่ขายยาบ้ายาไอยาอีพร้อมย้อนอยากมี
แม่น
แต่ว่าสิ่งหมู่นี้มันบ่ดีเด้อ ผมว่าแม่นสิรวยล้นฟ้ากะเซาถ่อนอย่ากระทำ กฎแห่งกรรมมีแท้ กฎหมายกะนำไล่ ถืกจับได้กะหาไข้ ถืกยิงตายนี่แล้ว เซาถ่อนมันบ่ดีเนาะ
แม่น
เอาพรรณนาไว้ส่ำนี้บอกพี่น้องพ่อและแม่ เฮ็ดอีหยังคิดอีหยังก็แล้วแต่ ขอให้เฮานี่คิดดีทำดีไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พี่น้องมาเอาบุญมื้อนี้ อยู่วัดป่าวังน้ำเย็น ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ให้เป็นเศรษฐีในมื้อนี้มื้ออื่น กลางคืนก็ให้กำเงินแสนพัน กลางวันก็ให้กำเงินล้าน ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ให้เจริญรุ่งเรือง รุ่งเรือง รุ่งเรือง ร่ำรวย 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 สู่ผู้สู่คนเด้อ สาธุ